อยากทำประกันแต่เลือกไม่ถูก ประกันสุขภาพ หรือประกันชีวิตดีนะ สวัสดีค่ะแอนนี่นะคะ ตัวแทนไทยประกันชีวิตค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแนะแนวนะคะ การทำประกันชีวิตและประกันสุขภาพค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าประกันชีวิตคือประกันที่คุ้มครองแต่ชีวิตนะคะ จะไม่ได้คุ้มครองในการค่ารักษาพยาบาลการเจ็บป่วยนะคะ จะต้องเสียชีวิตเท่านั้นถึงจะคุ้มครองค่ะ และในส่วนของประกันสุขภาพนะคะ ก็คือประกันที่จะครอบคลุมแล้วก็คุ้มครองในเรื่องของการรักษาพยาบาล การเจ็บป่วย การอุบัติเหตุใดๆเอ่ยนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของการแนะนำนะคะแอนนี่ก็จะแนะนำให้ทำประกันสุขภาพนะคะพ่วงกับประกันชีวิตไปเลยค่ะ เพราะประกันสุขภาพนะคะ เป็นสัญญาเพิ่มเติมที่เราจำเป็นจะต้องพ่วงกับประกันชีวิต และเขานะคะค่อนข้างที่จะมีเงื่อนไขเยอะ นั่นก็คือหลักๆนะคะ การทำประกันสุขภาพเนี่ยก็คือเราจะต้องมีสุขภาพที่ดีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วบริษัทประกันเนี่ยก็จะไม่รับผิดชอบนะคะ หรือว่าคุ้มครองในส่วนของโรคหรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายของคุณก่อนที่จะมาทำประกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในขณะที่คุณกำลังสุขภาพแข็งแรงปกติดีทุกอย่างนะคะ ก็แนะนำอยากให้ทำประกันสุขภาพเนี่ยติดไว้ก่อนเลยค่ะ